สัมมา
มโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวันนลภันตา
ยกไปกี่หม้อแล้วลูกสองไอ้หม้อเดียว
ยกได้ครับ อันนี้เป็น เครื่องบูชา
มาอีก
ไอ้ไข่นะครับผม
คุณน้ำเยอะแล้วมั้ง
ครับสุขภาพร่างกายเราแข็งแรง นะธูปก้อนเล็กยังไม่ต้องจุดก็ได้นะครับผมเอาเอาไป อยากจะ คิดเห็น
ได้แล้วลื่นหนึ่งศูนย์หก บอกเลย สาธุเด้อเถ่าเด้อลูก
วางไม่นานแล้วครับ ทำไม
เป็น
หิ้งบูชาดังนี้
ได้ได้กันหมดอ่ะแถวเนี้ย
หากรวมอยู่หิ้งเดียวกับพระให้วางต่ำกว่าพระพุทธพระเกจิและองค์เทพ หากแยก
ไหนไหน สี่เก้าเก้า
ในกล่องนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
นี่แล้ว
อันนี้มันเป็นเหรียญ
รวยสักทีก็เลยมาหาหลวงพ่อทิพย์หลวงพ่อทิพย์ก็ให้ไอ้ไข่ไป ตกตอนเย็นไปได้เงินสองล้าน สองแสนฟรังสวิสกลายเป็นเศรษฐีเลย
มีบินเคยบินคือ วิทยาศาสตร์
แต่ก็ส่งเงินมาร่วมก็เลยทำให้หลวงพ่อที่เนี่ยท่านเอ๊ะโยมที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ชื่นชมนิยม
วิทยาศาสตร์ถ้าพูด ซุ้มนี่มีบิน
พรอิทธิฤทธิ์ของไอ้ไข่ดังถึงสวิตเซอร์แลนด์คนไทยได้เงิน
นี่ควยบิน
สำนักคลองถ้ำเต่า หลวงปู่อุดมทรัพย์ตามที่เราท่านทั้งหลายชวนกันไปที่ไหนโยม นะบุรณเสนาสนะ
นะครับ ต้องการอะไรบอกให้ใครพี่น้องสำหรับผู้ที่มาในงานบุญงานกุศลวันนี้พี่น้อง มันเดินลงน้ำแล้วจมหายไปต่อหน้าใคร
อันนี้ก็เป็น ขนม
เราจะทำพิธีใช่ไหมฮะ
ปลาร้อนๆด้านในเลยครับ
ครับ แล้ววัดทองหลาง โอ้โหคนมากเหลือเกินครับ เต็นท์เนี่ยแปดเดือน พรประเสริฐเลิศล้ำนำสุขสันต์
ได้ค่ะ มาทุกปีเลยค่ะ ปีนี้ปีที่สาม
ขี่ไก่เล็กหนึ่งองค์ อนุโมทนาบุญกับคุณกัญญานามสกุลอะไรครับ สิรินุชนะครับนุชชน คุณสิริกัญญาจองไว้แล้วสองร้อย
เอาไปเอาไปไปงานมาตัวไปเอาปลาเมื่อนั่นเลย
นะครับเป็นขนมถ้วยฟูจากกาฬสินธุ์โอ้โห
มาแล้วไม่ใช่เหรอ
ขนมถ้วยฟูกาฬสินธุ์อร่อยไหม คุณพระพุทธวิสุทธิ์ช่วย พระธรรมด้วยช่วยปกป้องครองรักษา ครับ โอ้โห อะไรครับ เออ
มีแค่ห้าสิบองค์ มีสองขนาดมีพันสองพันห้าพันเก้าห้าพัน
และครอบครัวนะครับโดยบริษัททัวร์ยุโรปทราเวลแอนด์เซอร์วิสจำกัดนะครับได้จุดธูปเทียนเพื่อสักการะบูชา พระรัตนตรัยและ หะโต สัมมา สัมพุทธัส สะ วัตถุมิเข ต เต สาธุสิบนิ้วพนมยกขึ้นวางคิ้ววันทา ขอเชิญอินสวงผู้เป็นเจ้าฟ้าเสด็จลงมาอยู่บนเกล้าผม ขอเชิญพระพรหมจงมาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายจงมาเป็นลำปาก ขอเชิญพญานาคจงมาเป็นสร้อยสังวานข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดๆขอพี่ภัยอะไรเบียดเบียนติชินนินทา
ข้าขอเจ้าวัดเจ้าวาเจ้าขุนเจ้าเขาเจ้าป่าผู้ทรงฤทธิ์ทั้งหลายอิทธิฤทธิ์หลวงพ่อหลวงปู่ผู้มากด้วยบารมีจงมาประชุมพร้อมเพรียงกันในสถานที่แห่งนี้เพื่อประกอบพิธีพุทธาภิเษกไอ้ไข่รุ่นนี้ไว้คณาจารย์ผู้มากในวิทยาคมได้มาประชุมพร้อมเพรียงกันเพื่อที่จะประกอบพิธีด้วยอานุภาพแห่งบุญบารมีของ
พุทธัสสะนะโม ตัสสะ
กุศลังจิตังอุปาทารัมมนังวาคันธารัมมนัง
วาร
สา
ยังยังวา
วานารา
ปตันสมิ
สมัยเยปัสโส โห ติ
ตังวา
ยันตุ
โห
อสังฆโห
สังฆอิเตสลา สาเพเตต่อดวงวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสได้เดินทางมาสู่ปรำพิธีนิมนต์หลวงปู่ขึ้นเลยครับ พร้อมกับหลวงปู่อุดมทรัพย์เกจิอาจารย์ลูกศิษย์เอกของหลวงปู่หมุน ท่านอาจารย์อาทิตย์ประธานสงฆ์สถานที่แห่งนี้ได้เข้าสู่ปรำพิธีเสร็จเรียบร้อย พิธีต่อไปนี้เป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ปลุกเสกไอ้ไข่สถานที่แห่งนี้โดยมีสามเกจิอาจารย์ชื่อ มิธัมมังสรณังคัจฉามิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริส มาสารติสัทธาเทวมนุส มิ นาทิเมสรณังงานยังพุทโธ
ศักดิ์สิทธิ์ของเขาติดตามของเราศักดิ์สิทธิ์นโมตาบอดรอดไปรอดมา วิชาวิชาเสื่อมไปโกนกันติเอาศีลธรรมพระพุทธเจ้าเข้ามาว่าพูดเทศน์บรรยายและบัดนี้พุทโธ ติดตังมันตะโตโสปะกรังมัตตะตุปกาติไอ้ไข่นี่กับลูกศิษย์ ลูกศิษย์ใครลูกศิษย์ปู่ทวดไอ้ไข่ได้เก้าขวบมันก็ตายไปมันก็เข้านิมิตฝันอรยันเตเวชกไตตั้งใจอย่าเอากิจมากวนที่พระก็ดีโยมก็ดีให้บอก